โอเคเสร็จกันหรือยังครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อยสวยงามเก็บเรียบร้อยด้ว่ยแท
เรียบร้อยแล้วนี โอเค
้ๆนี่มีข่องรางวัลสำหรับเด็กดี
เย นี่อะไรไข่เซอร์ไพรส์ยักษ์เหรอครับ
ไข่เซอร์ไพรส์ยักษ์ค่ะสำหรับน้องๆที่แบบเล่นเสร็จแล้วแล้วก็เก็บของเล่นเรียบร้อยก็จะมีไข่เซอร์ไพรส์เป็นรางวัลเย่เย่เย่
เย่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  มีอะไรเลย
ว้ายนี่อะไรที่นี่เอ่ย
มีอะไรเอ่ยเฟอร์รี่ออกมาให้ดูหน่อยแล้วเฟอร์รี่อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย โชว์หน่อยโชว์หน่อยกินมาโชว์หน่อยกินมาโชว์หน่อย
มีอะไรบ้างอะข้างในข้างในไข่เซอร์ไพรส์มีอะไรบ้างครับน้องเฟียส
ได้ของรางวัลปุ๊บกินปั๊บเลยค่ะ อร่อยอร่อยแค่ไหน อร่อยแค่ไหนโชว์หน่อย
อร่อยร้อนอ่ะ
เย้
อ่าร้อนมือน้องหรือเปล่าอุ้ย อ๋อ โหกินของรางวัลกันสนุกสนานเลยนะครับ กินข้าวเหรอไม่กินไก่ด้วยเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
ยกขายก
<laughs> ยกหนีเลย
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ย
แปลว่าอร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
จับขา ได้
อ๋ออ๋อได้รางวัล
ยก
นี่นี่ให้รางวัลให้รางวัลนี่
ด้วยกันใช่ไหมอ้า เย้ <laughs> น้องเฟอร์รี่นี่น่ารักมาก
วันวัน
เอามากินเอามากินเอามาให้หนูกินเถอะเอามาให้หนูกินเถอะ
เฟียส
เย้